ตอนนี้ก็เวลา ขณะนี้เวลา นี่ครับ จะตี 1 แล้วครับ ก็เพิ่งออกมาจากคลังส่งสินค้า กำลังจะไปลงตู้ นี่ถนนบางนาตราด ยังไม่ได้หลับได้นอนครับ อาชีพเขาครับ เคยถึกตรวจเยี่ยววะ
อืม
ไม่กินโด๊ป ไม่โด๊ปอะไรสักอย่างครับ แต่อยู่ได้ครับ ไม่ใช่คนแล้วครับ อันนี้ด่านกักโควิดนะครับ ไอ้ฮอดเขาด้วยล่ะ ขาดผู้ใดหอมวะ
แน่
แม่นบ่
แม่นเด้
อื้อหือ หอมกลิ่นคาราเมล รุ่นนี้ไม่ต้องจับ GPS ครับ แล่นจนทางเป็นบวก คนยังวะเป็นตาหนักแฮงเลย โอ้ สุดจัดแม่นาง ไผบ่เคยมาก็วนนี่แหล้ว บ่ได้ออกจักเทื่อดอก เบิ่งทาง ใส่อิหยังวะ ตาหนักแฮงเด้อ
เมทัลชีท
ไผว่า ลวง
เอ้า
ตอนนี้ก็ถึงแล้ว ถึงที่ลงตู้นะครับ โอ้ย
เอ้า เสื้อลวดมาแต่ไหน
สุดเลือด <laughs> เขาอยากแนมหนาผู้สาว อันนี้ก็จะไปลงตู้คอนเทนเนอร์กันครับ จักโมงล่ะ จักโมงแล้ว
ตี 1:45
ตี 1:45 ครับ นางเอกเขาบ่ทันได้นอนอยู่ครับ ตอนอาจจะเป็นแพนด้าครับ พรุ่งนี้เช้า <coughs> อันนี้ก็จะเป็นคลังส่งสินค้า มีทุกรุ่น อ้าว เขาแบ่งกันจั่งใดวะ
สลับกันเข้า
ก็อันนี้เข้าแล้วครับ เอาจริง อ๋อ อันนี้เราจะขึ้น อันนี้มันคือตู้หยังเนี่ย
ฮะ
ตู้หยัง
คือตู้หนัก ประตู 2
ส่งเอกสารอีก
เออ อ้าย เราจอดรถที่มันจอดรถเท่
ไป
นะ
เออ
จ่ายค่าตู้ ค่าคืนตู้
ค่าคืนตู้
คืนตู้หนัก นี่นะ อันใบกำกับ ใบกำกับ อย่ามาเป็นร้อยนอนคอยเป็นวัน ใบกำกับผิด
ติดต่อบูธ 3 อย่าว่าเขาได้ลงรถอีก
แม่น
ฮะ จะลงอีกนะ
แม่น
ต้องลงไปส่งเอกสารนี่ครับ
FC คะใครอยากผู้ใดอยากได้ผู้สาวหอมมวนให้ไปมักสาวหนองบัวลำภูค่ะ แต่ผู้ใดมักผู้สาวเถียงเป็นให้ไปเอาผู้สาวศรีสะเกษเด้อค่ะเด้อ
มาครับรอบนี้ เอาเนี่ยมาดูว่า คือมาดูอาณาจักรตู้คอนเทนเนอร์มึง
ต่อบ่รู้เรื่องเลยต่อ
ฮะ มันก็จะมั่วซั่วนะครับ ผมไม่รู้เลยครับ มีอะไรเข้ามาบ้าง
USA.
อันนี้น้องก็จะลงมาปลดล็อกตู้นะครับ นี่ โอ้ถอดล้อเลยตัวนี้ ว่าแม่นรถเฮาบ่เนาะคือเมียนใหม่
นั่นแหละ เอ๊ะ ต่อสาย
แม่นบ่เนาะเนาะ
ไม่เปิด
เออ เสร็จภารกิจนะครับ ตอนนี้
เยอะมากค่ะ
อึดมากครับ คนขับเรา ขณะนี้เวลาตี 3กว่านะครับ
ไม่ใช่ตี 4เหรอ
ตี 3อะไรแจกตี 3
มียามเฝ้า
นี่ปะ
เปิด
ไม่ได้ยามใส่ โอ้ น้องสู้มากครับ อุ๊ย อึดจริงๆครับ ยอมรับเลยครับ ตี 3 กว่าแล้ว เรานั่งไปด้วยเรายังเหนื่อยเลยครับ อันนี้น้องทั้งโดดขึ้นโดดลงครับ แล้ววันนี้รถมีปัญหาด้วยครับ เดี๋ยวก็ลมรั่ว โอ้ แล้วก็เรื่องมากตรงที่ว่าต้องส่งเอกสารนะครับ เดี๋ยวไปส่งตู้นั้นส่งตู้นี้วุ่นวายครับ ยอมรับครับ แกร่งจริงๆครับ งานแบบนี้มันจุกจิกครับ มันจุกจิกตรงที่ว่า เอกสารนะครับ เรื่องเอกสารงานมันต้องเป๊ะ เพราะว่าของมันส่งนอกนะครับ สุดจัดครับ เก่งมากครับ ยอมรับน้องเลยครับ โอ้ ตั้งแต่ออกไปตั้งแต่บ่าย 2 นะครับ เครื่องยังไม่ได้ดับเลย นี่ก็กำลังจะดับเครื่อง ก็ให้ดูนะครับ สาวสวยเก่งด้วย ก็แบบนี้แหละครับ ที่ไม่มีผัวก็อยู่ได้ครับ ยอมรับแล้วก็ทึ่ง ทึ่ง ทึ่งไปอีกแบบนะครับ ภารกิจการทำคลิปของเราก็ไม่ได้นอนไปกับน้องเหมือนกันครับ เดี๋ยวน้องก็ต้องไปแหลมฉบังต่อนะครับ ไปนี่ตั้ง 80 กิโลนะครับ ต้องเดินทางไปต่อนะครับ ต้องไปขายรถให้ลูกค้าอีก 7 โมงครับ นัดลูกค้าไว้อีก ค่าแรงก็วันนี้น้องก็รับไป 2,000 นะครับ แต่ก็ถือว่าได้เยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ อันนี้น้องจุ๊บแจงนะครับ น้องจุ๊บแจง สาวหนองบัวลำภูครับ สู้ชีวิตมากครับ ไม่ต้องง้อผู้ชายครับ เก่งครับ เก่ง เก่งจริงๆครับ แล้วอีกอย่าง งานขายรถมันจุกจิกเรื่องเอกสารครับ เอกสารวุ่นวายครับ ต้องทำสองอย่าง อันนี้ก็จบภารกิจแล้วนะครับ นี่ก็ดูเวลาครับ ตี 3 ครับ
เราก็เดินทางไป
นี่น้องแจงก็จะไปแหลมฉบังต่อครับนี่ ออกรถท้ายเรา น้องเหนื่อยกว่าเราไม่รู้กี่เท่าครับ ยอมรับครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ